ศึกแห่งตัวร้ายที่โคตรจะเจ้าเล่ห์โอโรจิมารุปะทะกับหนวดดำใครจะเป็นผู้ชนะแห่งความเจ้าเล่ห์กันแน่นะเอาละครับผมนะฮะก็สวัสดีน้องทุกคนนะครับผมแฟนๆนะครับของชาว Anime Battle กันด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับเราก็ได้มีประเด็นหลักนะครับโดยน้องคนหนึ่งเนี่ยขอเข้ามาว่านะครับ
พี่ครับพี่ ผมอยากรู้ว่าโอโรจิมารุปะทะกับหนวดดำเด็กใครมันเก่งกว่ากันนั่นนะหืม
ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอนะครับผมนะในเมื่อขอเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะจัดการให้นะครับผมนะฮะโอเคผมเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาบอกสเกลการวัดกันเลยดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับผมสเกลการวัดก็จะมี power strength speed durability แล้วก็ ability แล้วก็ hacks นั่นเองนะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นสเกลการวัดแบบบลาบลาไปก่อนนะครับหรือแบบเบเบไปก่อนนะครับผมซึ่งพี่เนี่ยไม่อยากเอาอะไรมาเยอะครับผมเดี๋ยวคลิป
ยาวนั่นนะน้องๆ
อืมโอเคครับผมนะฮะเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะอันดับแรกนะครับผม power นั่นเองนะครับผมแตนแตนแตนตรงนี้นะครับผมต้องมอบให้กับหนวดดำเลยนะครับผมหนวดดำเนี่ยมีสองผลปีศาจที่เรียกได้ว่าเป็นผลปีศาจที่สามารถทำลายล้างโลกได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมพลังเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับตรงเนี้ยทำให้หนวดดำเนี่ยได้ไปนะครับผมนะฮะต่อมาครับผมก็จะเป็น strength นะครับผม strength ตรงนี้นะครับทางด้านกายภาพทั้งหมดเนี่ยหนวดดำเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในขีดสูงสุดเลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะเป็นคนที่แข็งแกร่งทางด้านร่างกายอย่างมากนะครับสามารถเนี่ยรับการโจมตีของแต่ละคนได้แต่หนวดดำเนี่ยจะรับการโจมตีคูณสองนะครับเพราะว่าจากผลยามิยามิเนี่ยมันเป็นผลสายโลเกียนะครับซึ่งผลสายโลเกียผลนี้นะครับไม่สามารถทำให้การโจมตีเนี่ยผ่านร่างกายได้ครับผมหรือต้องดูดซับเอาไว้นะครับก็จะเป็นคูณสองเข้าไปในร่างกายนะครับทำให้หนวดดำเนี่ยต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นเป็นหลายเท่าเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับความแข็งแกร่งทางกายภาพพละกำลังของเขาเองก็ยังเหนือขึ้นไปอีกด้วยนะครับตรงนี้นะครับจึงเหมาะที่เป็นของเขานะครับต่อมาต่อมานะครับผมก็จะเป็นทางด้าน speed นะครับผม speed เนี่ยตรงนี้ผมมองว่าเนี่ยหนวดดำเนี่ยจะมีการตอบสนองที่เร็วกว่านะครับผมนะฮะเนื่องจากเนี่ยตาม speed ของแต่ละคนทันนะครับซึ่ง speed ของแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับในตัวละครนะครับผมอย่างเอสเอยนะครับผมนะที่ต่อสู้กันนะครับคือตอบสนองนะครับผมต่อความว่องไวของเอสได้แล้วก็ตอบสนองต่อความว่องไวของแชงได้อะไรอย่างนี้นะครับส่วนมากก็เป็นการตอบสนองต่อความเร็วนะครับของทีสนะครับก็ยังไม่ได้มีโชว์อะไรมากมายแต่ก็อยู่ในความเร็วที่เรียกได้ว่าเร็วมากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับคือสามารถเนี่ยติดตามตัวที่เร็วกว่าได้นะครับผมหรือสามารถต่อสู้กับทาฟาก้ารอเนี่ยเรียกได้ว่านะครับในตอนล่าสุดเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วกันพอสมควรนะครับซึ่งรอเนี่ยเป็นตัวที่มีความเร็วที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าวาบเลยก็ว่าได้เลยนะครับผมนะฮะเรียกได้ว่าลอเนี่ยเป็นคนที่มีความเร็วมากๆนั่นเองนะครับผมแต่หนวดดำเนี่ยสามารถตามทันนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็เลยขอมอบให้เขานะฮะต่อมานะครับผมก็จะเป็นความทนทานนะครับร่างกายเนี่ยความทนทานหรือกายภาพเนี่ยก็คือของเขาเนี่ยนะครับผมนะฮะก็จะขอมอบให้กับหนวดดำเลยละกันนะครับเพราะอะไรนะครับผมหนวดดำเนี่ยมีความทนทานที่ค่อนข้างสูงนะครับรับการโจมตีคูณสองนะครับไม่ว่าจะโดน damage อะไรเนี่ยก็ยังสามารถ ลุกและยืนขึ้นมาได้เลยครับตัวที่ถึกมากๆครับผมเราจะเห็นได้ว่าในสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีของหนวดขาวหรือว่าการโจมตีของเซนโงคุนะครับหนวดดำเนี่ยก็สามารถยืนหยัดได้อย่างง่ายดายนะครับผมและยังมีพละกำลังที่สามารถต่อกรกลับไปได้อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าพละกำลังตรงนี้นะครับหรือความทนทานตรงนี้นะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับโดน damage ของเอสเข้าไปเยอะๆนะครับคือหนวดดำเนี่ยสามารถยืนขึ้นมาได้และเหมือนกับมีการแบบว่าดูดซับความเสียหายของร่างกายอะไรอย่างนี้นะครับผมนะทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมาฟื้นฟูหรือเรียกได้ว่าเป็นการดูดซับนั่นเองครับผมดูดซับความเสียหายทั้งหมดนะครับผมออกไปหรือว่าเข้าไปในอีกมิติหนึ่งของพลังของผลปีศาจของเขานะครับตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยเขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้เจ็บเลยหรือว่าเจ็บอยู่นะครับผมแต่ถ้าเป็นความเสียหายทางกายภาพเนี่ยหนวดดำเจ็บอย่างแน่นอนครับเหมือนอย่างง้าวที่หนวดขาวฟันนะครับผมนะเลือดสาดกันเลยทีเดียวตรงนั้นนะครับผมตรงนี้นะครับก็ต้องขอมอบให้กับหนวดดำเลยละกันนะครับเรื่องความทนทานนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นด้าน ability หรือความสามารถนะครับตรงนี้นะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับขอมอบให้กับโอโรจิมารุก็แล้วกันนะครับผมแม้ว่าหนวดดำเนี่ยจะมีความสามารถของสองผลปีศาจเนี่ยแล้วก็มีฮาคิเนี่ยแต่ก็ยังเทียบเคียงโอโรจิมารุไม่ได้ครับที่มีวิชานินจาเยอะแยะเนี่ยติดตัวเยอะแยะไปหมดเลยนะครับต่อมาครับผมลำดับสุดท้ายนะครับก็จะเป็น hack นะครับหรือความโกงพลังแห่งความโกงอะไรอย่างงี้นะครับผมตรงนี้นะครับขอมอบให้กับหนวดดำนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนวดดำเนี่ยสามารถมีถึงสองผลปีศาจนะครับและฮาคิทั้งสามรูปแบบอีกต่างหากนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นพลังที่ค่อนข้างโกงครับผมโดยพลังของผลปีศาจที่ว่าโกงๆครับก็จะมีนะครับผลสั่นไหวนะครับแล้วก็ผลในความมืดนั่นเองนะครับผมสองผลนี้นะครับแค่ผลสั่นไหวก็สามารถทำลายล้างโลกได้แล้วนะครับตรงนี้นะครับความโกงของพลังเนี่ยเรียกได้ว่าหนวดดำนี่กินเต็มๆนะครับไหนจะมีความสามารถของผลยามิยามิหรือผลความมืดอีกนะครับเรียกได้ว่าควบคู่กันไปทีเดียวครับผมความมืดนะฮะทำอะไรได้หลายอย่างนะครับแม้ว่าฟีดจะยังออกมาไม่เยอะนะครับแต่ว่านะครับผมคนที่โดนหนวดดำจับตัวได้คือจะไม่สามารถทำหรือใช้พลังได้นั่นเองนะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับผมนะฮะฟีดยังออกมาไม่เยอะนะครับเราก็อิงจากผลสั่นไหวแล้วกันนะครับว่าความโกงของมันเป็นยังไงนะครับผมตรงนี้นะครับก็ต้องขอมอบให้กับหนวดดำไปเลยนะครับผมนะฮะโดยรวมแล้วผลสรุปวันนี้นะครับผมผู้ชนะก็จะกลายเป็นมาชาริทิสหรือหนวดดำนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นตัวร้ายที่เจ้าเล่ห์มากๆนะครับผมและเล่ห์เหลี่ยมเยอะที่สุดด้วยนะครับผมนะฮะเรียกได้ว่านะครับเป็นคนที่หัวงูมากๆเลยนะครับคนคนนี้นะครับผมก็ชนะไปได้นะครับเนื่องจากสเกลพลังของหนวดดำเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับหลังๆมานะครับตรงนี้เนาะหากใครนะครับผมมีผลการวิเคราะห์ที่แตกต่างจากพี่นะครับผมสามารถคอมเมนต์ลงได้เลยนะครับผมพี่ชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยนะครับความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับของเราเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับผมและต้องขอบอกเลยนะครับผมว่าการ vs ของช่อง Anime Battle นะครับจะไม่มีเอี่ยวเกี่ยวกับเว็บ Anime Battle นะครับหรือเว็บ Wiki Battle นั่นเองตรงนั้นนะครับผมนะเราจะไม่ยกข้อมูลตรงนั้นมานะครับผมนะฮะหรือ tier อะไรนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้เราจะยกข้อมูลที่เป็นจริงเท่านั้นนะครับผมจากอนิเมะและมังงะโดยตรงเท่านั้นนะครับผมนะฮะเราจะไม่ยกแบบว่าธง tier อะไรมานะครับผมซึ่งตรงนั้นนะครับผมผู้สร้างและผู้เขียนเมะเขาไม่ได้สร้างขึ้นนะครับผมนะฮะเราก็ ไม่อยากจะใช้ข้อมูลที่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์โดยตรงนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็นการจัดอันดับของแฟนๆเฉยๆนะครับเอาละครับผมนะก็ถึงจุดสิ้นสุดของเวลาวันนี้แล้วนะครับทุกคนนะฮะถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด่วนๆด้วยนะครับผม
สาระล้วนๆเลยนะน้องๆกดเลยนั่นนะ
เข้าใจไหมนะครับและสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย